มาอยู่ตรงกลาง แม่น้ำเลย
เบื้องหน้าที่เป็นภูเขาหินแกรนิต มันอลังการมาก ได้จักรยานแล้วครับ ค่าเช่า 30 เหรียญ
ครับวันนี้เนี่ยเริ่มต้นวันใหม่นะครับ ด้วยการเติมน้ำมันก่อนตอนเช้า เดี๋ยวจะไปที่ yosemite ครับ เป็น national park ที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับในแคลิฟอร์เนีย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เที่ยวมากน้อยขนาดไหน แต่มันเป็นวันอาทิตย์ครับ คนน่าจะเยอะ ครับก็ตอนนี้ขับออกจากเมืองโซโนราแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปแล้วครับ ไปเที่ยวด้วยกันนะ เส้นทางที่ผมขับมาในเช้าวันนี้เนี่ยนะ ผมไม่ได้เลือกทาง main หลักครับ ผมเลือกทางที่มันเลาะป่าเขาขึ้นมาครับ เนื่องจากว่าเฮ้ยผมดูใน map แล้วแบบมันต้องสวยอ่ะ ไม่เคยมาเหมือนกันนะ แต่คิดว่ามันต้องสวย แล้วพอขับผ่านมาจริงๆเนี่ยโอ้โหโคตรสวยเลย แบบขับแล้วแบบ หายใจเข้าออกแล้วแบบมันสดชื่นอ่ะนะครับ แล้วก็บรรยากาศสองข้างทางเนี่ย จากเมื่อวานที่เราเจอหิมะเนี่ยมาวันเนี้ยเรามาเจอป่าแบบ เขาเขียวขจีเนี่ยมันแบบมันอิ่มอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึง Yosemite แล้วนะครับ ครับเมื่อกี้ขับมาเนี่ยถนนมันก็เหมือนเสียหายเนอะเนื่องจากดินถล่มแล้วก็เขาก็เลยต้องเลี่ยงมาให้เราขับผ่านทางอ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอแม่น้ำที่แบบน้ำเชี่ยวกราดสวยมากเลยอ่ะคือถือว่าเป็น good problem นะครับหมายถึงว่าเป็นปัญหาที่ดีเพราะว่าถ้ามาถนนดีๆเนี่ยก็คงไม่ได้เห็นวิวที่แบบสวยอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าการที่เราเลือกเส้นทางแบบที่มันไม่ใช่เมนหลักเนี่ยมันก็จะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วก็คาดไม่ถึงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางแบบผจญภัยเล็กๆน้อยๆของทริปนี้ครับสนุกดี
But I am gonna stay just one more night, so I can trick myself like you were here. Oh, Marilyn, how have you been? I've been looking for a place within on this carousel.
สุดยอดเลยครับมาอยู่ตรงกลาง แม่น้ำเลย ก็เดี๋ยว เราผ่านหน้าทางเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะขับเข้าไปแล้วครับอีกประมาณสัก30 นาทีน่าจะถึง ครับพอขับเข้ามาใน พื้นที่ของอุทยาน Yosemite นะครับ เจอรถติดครับไม่รู้ติดอะไรขับมาตั้งนานก็ flow ดีตอนนี้ติดยาวเลยครับแล้วก็ดูจากใน map เนี่ยอีก12 ไมล์กว่าจะถึงถ้ามันติดอย่างนี้ตลอดนะ น็อกแน่นอนครับ Hi, morning, ma'am. This is our first time here.
Oh, welcome. And do we have a pass yet?
No.
Okay, so I'm gonna have you go to lane number 2, the middle one, and they'll give you maps and everything.
Okay. Thank you so much. Have a good day. Hi, morning, ma'am.
Which pass?
Just the day pass. Just for today, ma'am.
All right, so 35.
Uh-huh.
Did you want a map today?
Yes, ma'am.
And you're all set.
Thank you so much. ได้มาแล้วครับ
I got love, love. I got
ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ดูจากรายละเอียดเขาบอกว่าอีก 11 ไมล์นะครับ จะถึง Visitor Center ก็อีกประมาณ 20 นาที หิวแล้วว่าตอนนี้มันประมาณเกือบ 11 โมงแล้ว ก็เลยหาอะไรกินก่อน
People sing. Money gets you everything, but it don't make me happy.
ครับ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงที่จอดรถละ ที่จอดรถหายากมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาที่เดินเล่นกัน วันนี้ทำอะไร
ทำราเมงกับเกี๊ยวซ่าค่ะ วันนี้ใช้ไมโครเวฟ แล้วก็เกี๊ยวซ่า ทำไร ติว
เดี๋ยวทำข้าวเสร็จ เดี๋ยวก็จะกลับไปปั่นจักรยานเล่นฟ้านอนหลับแป๊บนึง อร่อย อยากซดน้ำร้อนๆมากเลยตอนนี้อากาศเย็น นี่แบบรสชาติราเมงเลย
ตอนนี้ลูกพี่ก็นอนไปประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ มาดู
เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่
กำลังจะปั่นจักรยานไปห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวไปหาเช่าจักรยานอีกคันนึงให้ลูกพี่นะคะ เพราะว่าเรามีแค่คันเดียว
100 times a day. You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I miss you. I'll miss you if you go.
มีห้องน้ำอยู่แถวนี้ นี่ตรงนี้มาทำอะไร
ตรงนี้เป็นน่าจะเป็น Visitor Center นะคะ มีแบบ Food Court ร้านอาหาร
เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่น้ำตกนะครับ ผมว่าก็เดินไป ส่วนแฟนผมก็ปั่นจักรยานไปครับอุ๊ย เจอป้าย Bike Rental เดี๋ยวไปเช่าจักรยานดีกว่า จะได้มีไว้ปั่นกับแฟนคนละคันครับ
I'm gonna tell you.
ได้จักรยานแล้วครับ ค่าเช่า 30 เหรียญ ประมาณ 900 บาท ตื่นเลยครับ
I wanna let you know, oh, you're the only one for me.
ก็มาอยู่ตรงหน้าทางเข้านะครับ น้ำตก สวยมากดูดิ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใกล้ๆดูไม่รู้ว่าเข้าไปได้ใกล้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก
Found my love, so I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too. Oh, there's something deep inside, yeah.
เนี่ยตอนนี้ก็มาถึงหน้าทางเข้าของน้ำตกแล้วนะครับ แต่ว่ามันปั่นจักรยานเข้าไปต่อไม่ได้ แต่เมื่อกี้เก็บภาพข้างนอกอยู่แล้วสวยมากครับ เดี๋ยวจะไปจุดอื่นต่อไปนะครับ สนุกแน่นอน ก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมาดูแผนที่อยู่ครับว่า เราจะปั่นจักรยานไปตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วมันใหญ่มาก มันปั่นได้ทุกที่เลยครับ ปั่นมาสักพักก็ในระหว่างทางเจอกวางด้วย กวางก็ไม่ตื่นคนเลยครับ แล้วก็เราก็ ถ่ายวิดีโอมันก็กิน หญ้ากินไม้อะไรกันไปตามเรื่องตามราวครับ นี่ครับ ก็ในระหว่างที่ปั่นจักรยานเล่นอยู่ มองดูฝั่งซ้ายข้างทาง เฮ้ย เสียงน้ำนี่หว่า แล้วมาดูครับโห มันเหมือนเป็นแอ่งน้ำอะตรงเนี้ย ดูดิครับ
น้ำเย็นไหม เย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเหมือนน้ำตู้เย็นเลยอะแต่แดดคือร้อนมากเลย
ครับนี่ก็คุ้มครับ หลังจากเสียค่าเช่าจักรยานกาก
กะ
กากากเลย แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็น weekend ใช่ไหมครับ หรือว่าสุดสัปดาห์นะครับ ก็จะเจอคนอเมริกันนะครับมาเที่ยวเยอะมาก คือเนื่องจากว่าในอเมริกาเนี่ยถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่อย่างเช่นแบบเป็น downtown LA นิวยอร์กหรือแบบเป็นเมืองหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแสงสีครับ วันหยุดเนี่ยมันก็จะมีแต่ธรรมชาติแล้วก็มีกิจกรรม outdoor ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สิ่งที่แตกต่างจากเมืองไทยชัดเจนคือวันหยุดเนี่ยคนไทยจะไปเที่ยวห้างใช่ไหม แต่คนฝรั่งเนี่ยหมายถึงว่าในอเมริกาเนี่ยถ้าไม่ใช่อยู่เมืองใหญ่นะหรือว่าอยู่เมืองใหญ่ก็ตามเนี่ยนิยมสิ่งที่เขานิยมก็คือเขาจะชอบไป outdoor ครับไปปั่นจักรยานไปแคมปิ้งไปตกปลาไปพายเรือคายัก สารพัดเลยครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลย
นี่
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยค่ะใน National Park
แต่เราอยู่ได้ครับเราเริ่มชินแล้ว
ก็เลยเหมือนพวกเราก็เหมือนเลยกลับมาแบบ กลับมาใช้แผนที่เนาะ
ตอนนี้ก็
ทุกอย่างคือต้องดูแผนที่กระดาษดูป้าย
ดูป้ายมันก็สนุกดีครับเดี๋ยวเราปั่นไปต่อครับไป ไหนโชว์หน่อยโชว์จักรยานไฟฟ้าหน่อย1 2ไป
ลืมเอาขาตั้งออก
นี่คือความเล่อของแฟนผมครับคนภูเก็ตก็เรียกว่าเล่อครับคือแบบ เฉมๆอะไรเงี้ยประจำครับเดี๋ยวผมปั่นตามเข้าไปก่อน ครับก็ อีกนิดนึงเนี่ยก็จะถึง Mirror Lake แล้วนะครับแต่ว่าเขาห้าม จักรยานเช่าปั่นขึ้นเนื่องจากว่าจักรยานเช่าที่ผมปั่นเนี่ยมันเป็น coaster brake คือเบรกที่ต้องกระตุกล้อมันถึงจะหยุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นจักรยานส่วนบุคคลเนี่ยหรือจักรยานไฟฟ้าแฟนผมเนี่ยเราขึ้นไปได้เพราะมันมีเบรกครับก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปแทนนะครับซึ่งมันก็ไม่ไกลอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เนี่ยครับผมก็จอดไว้ตรงนี้รถเช่าจักรยานเช่าทั้งหมดไว้ตรงนี้หมดเลย อนาคตต้องซื้อ mountain bike แล้วล่ะ สบายเลยครับ จริงๆปั่นได้เขาให้ปั่น
ให้ปั่นด้วยนะเขาก็ปั่นลงมา
ได้ ใช่ใช่แต่ต้องเป็นจักรยานของเราเองไง มีคนเหนื่อยครับ
Summer, you set me free, you believed in me, now you're here with me.
ครับตอนนี้เนี่ยก็ปั่นมาถึง Mirror Lake แล้วนะครับ พักแป๊บหนึ่งเพราะว่า ปั่นมาทั้งหมดประมาณสัก 3 กิโลกว่าได้จากจุดที่เราเช่าจักรยานครับ ก็ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า Mirror Lake มันสวยขนาดไหนใสขนาดไหน ส่วนตัวก็คิดว่า ตรงตัว lake ตรงทะเลเนี่ยตรงแอ่งน้ำตรงเนี้ยทะเลสาบตรงเนี้ยมันเฉยๆแต่ว่าเบื้องหน้าที่เป็นภูเขาหินแกรนิต มันอลังการมากเลยอะเดี๋ยวพาไปดูครับไป ตัว Mirror Lake เนี่ยยังไม่อลังการครับ แต่ข้างหลังผมเนี่ยโหมันสุดยอดอะชอบอะ
I've been a fool to live without your love. It's like I've been waiting
น้ำใส มาก
for you. Why did you take so long to come to me? Maybe you were waiting round for me too. So I feel you're some kind of wonderful, some kind of magical woman. My love's for real. I need to show you right now. Take a look at me now.
ตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ครับ แถ <coughs> วที่จอดรถแถวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปั่นเลาะมาตามทางตรงนี้ครับ แล้วก็มาถึง Mirror Lake ตรงนี้ แต่คราวนี้เราก็จะปั่นวนลงมาถึง Half Dome นะครับ แล้วก็ไป Curly Village แล้วก็ปั่นกลับครับ ก็คิดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็กลับไปกินอะไรเย็นๆในรถ แล้วก็เป็นอันจบ1วันของการ Sightseeing นะครับ ครับข้างหลังผมเนี่ย ก็คือ campground นะครับ มันเต็มเร็วมากอ่ะแฟนผมเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องจองอะไรออนไลน์มากเขายังทำไม่ทันเลย ก็คือจริงๆถ้าเกิดสมมุติเราสามารถจองแคมปิ้งตรงนี้ได้เนี่ยเราสามารถมานอนในอุทยานแห่งชาติ Yosemite นะครับ ในแคลิฟอร์เนียได้เลย ตรงนี้จะเห็นนะครับข้างหลังผมเนี่ยเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นรถ แคมปิ้งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับอยากมานอนมากเพราะอากาศมันดีสุดๆเลยอ่ะไม่หนาวไม่ร้อนนะครับใส่เสื้อยืดตัวเดียวออกกำลังกายปั่นจักรยานได้สบายเลย
I just wanna dance it off. Ignore the world with me tonight. Wanna dance it off.
แล้วก็ในระหว่างทางที่ผมปั่นกลับเนี่ยมันก็จะเหมือนมีแบบ เป็นจุดนะครับพักผ่อนแล้วก็เป็น store ต่างๆให้คนเข้าไปซื้อของกินกันให้ไปนั่งปิกนิกกันอะไรกันเงี้ยนะครับข้างหลังผมตรงนี้ แต่ผมไม่เดินเข้าไปนะเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ
<laughs>
จับกบครับ
เลือดไหลนิดนึง ล้มจักรยานค่ะ
ไหนจักรยานเป็นไรไหมห่วงจักรยานมากกว่า
ที่นี่มี
ก็เมื่อกี้นะครับปั่นมาก็น่ารักอะเจอpost office นะครับเป็น USPS ครับเป็น United States Post Office นะครับแต่ว่ามันน่ารักคือพอมาอยู่ใน อุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาก็ตกแต่งแบบน่ารักอะ
I just wanna dance it off. Ignore the world with me tonight. Wanna dance it off.
ไปนี่
หนูไม่ขี่แล้ววะ
ทำไมอ่ะ
มันเจ็บมืออ่ะมันเวลาบิด
Put your body next to mine.
ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงรถแล้วนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานครับ ประมาณสัก 4 ชั่วโมงได้กับการปั่นจักรยานเที่ยวนะครับ แล้วก็ดูจุดต่างๆใน Yosemite National Park นะครับแต่บอกเลยว่าแค่ 10% เท่านั้นของการมาเที่ยววันนี้ทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแวะมาเที่ยวเฉยๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขับรถกลับแล้ว กลับไปไหนกลับไป LA ครับ กลับบ้านก็อยู่ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ได้ความสนุกสนานครับ ส่วนแฟนผมก็ได้แผลติดตัวกลับไปด้วยครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาใหม่ มาดูว่าแฟนผมจะได้กี่แผลครับพี่ ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
I just wanna dance it off. Ignore the world with me tonight. Wanna dance it off. Put your body next to mine. Just wanna dance it off. Yeah.